สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาผัด วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น ใส่มะเขือเทศใส่ พริกหยวกแล้วก็ อันนี้ขิงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่วุ้นเส้นนี่เป็นเส้นสดนะคะ ถ้าใครมีเส้นแห้งแช่น้ำก่อน กระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ อันนี้ผัดง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยนะคะ เรามาทำไปพร้อมกันเลย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่อยู่ทางไกลด้วยนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ ทั้งขิงทั้งกระเทียมเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่คอมเมนต์เข้ามา เอาไก่ลงค่ะ ผัดไก่ใส่กระเทียมให้สุกค่ะ ไก่เริ่มสุกมะเขือเทศลงค่ะพริกลงค่ะ ขั้นตอนการปรุงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเอาวุ้นเส้นลงเลยนะคะ เอาวุ้นเส้นลง อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ เส้นลง ซอสผัดค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายเราใส่ไปแล้ว ผัดให้สุกค่ะ ใครไม่ชอบดำก็ลดซีอิ๊วนะคะ ใครชอบน้ำตาลอ่อนๆก็ลดซีอิ๊ว เอาผักลงค่ะ น้ำนิดนึงนะคะ น้ำขลุกขลิกค่ะ ตอนนี้เพิ่มไฟแรงได้ค่ะ เพิ่มไฟแรงได้ ผักเนี่ยใครชอบนิ่มนิ่มน้อยหรือมาก ถ้านิ่มก็ผัดให้นานหน่อย ถ้าเอากรอบๆก็สองสาม คนสองสามครั้งก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ ชิมค่ะ รสชาติให้ถูกใจนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยสุดท้าย แค่นี้ค่ะ กับข้าวง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย อันนี้เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เพิ่มพริกน้ำปลาไป ง่ายๆค่ะ อร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ